สวัสดีครับสวัสดีครับผมgoogieหรือแอดมินประมงนะครับ จะมาบอกวิธี ดูเครื่องซาลาเปาที่ถูกต้องนะครับ เครื่องซาลาเปาตัวนี้นะครับ การทำงานของมันเนี่ยจะ0ถึง 3,600 ลูกต่อชั่วโมง ซึ่ง ซาลาเปาเนี่ยมันจะแบ่งออกเป็น 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่เป็นไฮดรอลิกกับไม่เป็นไฮดรอลิกครับ รุ่นที่เป็นไฮดรอลิกก็จะเลียนแบบมือมนุษย์ได้มากขึ้นครับ แรงงานเราก็จะใช้น้อยลงครับ เราจะใช้แรงงานพม่าน้อยลง จีบก็จะมี 2 แบบครับ จีบ9 แฉกกับ 12 แฉก ซึ่งตัวหินนะครับ มันจะต้องใช้หินที่มาจากอเมริกาครับ เพราะว่าถ้าหินในเมืองจีนเนี่ยเอามาใช้ทำเนี่ยมันจะแตกเป็นสะเก็ดครับ เพราะฉะนั้นหินตัวหินเนี่ยครับมันจะเอานำเข้ามาครับ แล้วเราก็จะไปนำเข้าชิ้นส่วนจากประเทศต่างๆเนี่ยมาประกอบในไทยให้คุณ แล้วถ้าหินเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยมันจะแตกออกบินออกเป็นสะเก็ดแล้วมันจะเข้าไปปนกับอาหารนะ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของเครื่องซาลาเปาก็คือหินครับ ไม่ใช่ตัวเทคโนโลยีครับ เป็นหินครับที่มาจากธรรมชาติ นะ ตรงนี้ครับที่บอกว่า หินเนี่ยมันราคา 45,000นะเฉพาะหินอย่างเดียวนะ แล้วตัวคอมพิวเตอร์ก็จะอยู่ข้างในนี้ประมาณ 2 แกน มี 2 ตัวครับ dual core ซึ่ง ไส้อะครับจะเข้าด้านบนแล้วแป้งจะเข้าด้านล่างจะเข้าโถนี้แล้วออกมาครับ แล้วจะได้ 3,600 ลูกต่อชั่วโมง ซึ่งเครื่องซาลาเปาเนี่ยมันจะมีหลายรุ่นมากครับ เราจะเปิดไปให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกดูอีกทีครับ เนี่ย ว่าสเปคของมันใน 1,800 ลูกต่อชั่วโมงเนี่ยมันทำอะไรได้บ้าง และสายพานนี่คืออะไร ตรงนี้ไม่ทำอะไร อย่างนี้ฮะ เราจะมาวิเคราะห์ให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ซึ่งเราไม่มีทางเลยนะครับ ที่จะไปเห็นเขาตั้งเครื่องแล้วเราก็จะไปขอดูมันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นการประกอบครับ ใช้เวลา process มันอยู่ประมาณ 25 วันนะหลังจากที่คุณตกลงกับเราแล้ว เราก็จะจัดการนำเข้าประกอบให้ แล้วก็จัดส่งไปยังปลายทางให้คุณ ซึ่งถ้าคุณได้เครื่องเนี่ยคุณก็จะไม่ต้องใช้แรงงานพม่าอันนี้จะได้ 1,800 ถึง 2,400 ลูก รายละเอียดพวกเนี้ย มันจะทดแทนแรงงานคนได้ประมาณถึง 200 คนนะฮะในโรงงานคุณมีแค่ตัวนี้ตัวเดียวกับคนงาน 2 คนเนี่ย มันจะทำซาลาเปาได้เทียบเท่ากับแรงงานมนุษย์อะถึง 200-300 คนเลยครับ เพียงแต่ว่าคุณต้องเลือกรุ่นให้ถูกครับ ว่าจะใช้เป็นรุ่นไฮดรอลิก หรือว่าจะใช้เป็นรุ่นที่ไม่มีไฮดรอลิก ครับ ราคาก็จะแตกต่างกันไปครับ รุ่นสายพาน แบบของเด่นซาลาเปาก็จะอยู่ประมาณ 1.5 ล้านครับ ของเราจะอยู่ที่ 800,000 กว่าแค่นั้นประมาณนั้นครับ ส่วนรุ่นที่อื่น 500,000 เราจะเหลือ 250,000 ทันที จะเป็นครึ่งหนึ่งทันทีครับ แล้วคุณไม่มีทางที่จะติดต่อไปทางโรงงานและให้โรงงานได้ราคานี้เป็นไปไม่ได้ เราใช้ประสบการณ์ของเราที่ทำมาไม่ต่ำกว่า 15 ปีเนี่ย ในการดีลงานพวกนี้ คือมั่นใจได้ว่าเราเป็นมืออาชีพจริงๆอ่ะ 5 ปีผ่านไปเนี่ยเว็บไซต์ของเราก็มีแอดมินคนเดียวก็คือผมนี่แหละที่เป็นคน อัพต่างๆให้คุณเห็นให้คุณได้รู้เครื่องไอติมเครื่องอะไรก็เป็นผมทั้งนั้นอ่ะ เนี่ยฮะแป้งที่ออกมาเนี่ยเป็นก้อนกลมเนี่ยได้ด้วยเครื่องปั้นกลมแบบนี้ก็ได้ กึ่งเกาหรือจะเป็นแบบเหวี่ยงแบบนี้ก็ได้มันก็ปั้นกลมออกมาหรือจะเป็นแบบพุ่งออกมาเป็นก้อนเลยอย่างนี้ก็ได้ครับ มันมีหลายแบบครับในเรื่องของอุปกรณ์ทำอาหารแล้วก็มีเกี๊ยวญี่ปุ่นมีขนมไหว้พระจันทร์มีอะไรเงี้ยครับ ไอ้พวกเนี้ยฮะที่เรานำเสนอมาทั้งหมดเนี่ย15 ปีเนี่ย ในราคาที่ตอนนั้นคือช็อกโลกนะ ผมเอามาขายเนี่ยครึ่งหนึ่งจากที่พวกคุณเคยเห็นทั้งนั้นเลย อันนี้เตี๋ยวหลอดนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวเส้น ทำก๋วยเตี๋ยวเส้น อันนี้ทำวุ้นเส้น เครื่องจักรพวกนี้ผมนำมาเสนอตั้งแต่ปี 2000 นะฮะไม่ได้เพิ่งนำเสนอปี 2015 ไม่ใช่นะผมนำเสนอมาตั้งแต่ปี 2000 ประสบการณ์ผมมันมากมายพอที่จะช่วยเหลือธุรกิจของคุณได้เลยทีเดียวอ่ะ อย่างเครื่องพวกนี้เขาขายกัน 3-4 หมื่นผมขายหมื่นกว่าบาทจบ แล้วทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้ราคาแต่ผมไม่ใส่ราคาแค่นั้นเองเพราะว่าใส่ไปก็เป็นที่โดดเด่นเปล่าๆแล้วเดี๋ยว เขาก็หาว่าไอ้นี่ไอ้นี่ ปล่อยเขา เอาเฉพาะคนที่เคยซื้อผมแล้วกันแล้วเขารู้แล้วกัน ว่าเขาซื้อได้ถูกกว่าชาวบ้านอ่ะครึ่งนึงอ่ะโอเคไหมแค่นั้นเองอ่ะ แล้วก็ได้ของที่มีคุณภาพแล้วได้ความรู้เพิ่มอีก นะเนี่ยอย่างเครื่องตีเนื้ออย่างเงี้ย ทำไงให้เนื้อไม่สุกก่อนที่จะลงเข้าไป ในหม้อน้ำร้อนเนี่ย จะทำลูกชิ้นเนี่ย ทำยังไงเนี่ยต้องถามผม ไปถามร้านร้านไม่รู้หรอก เขาก็ได้เอาเครื่องไปตั้งแล้วประเภทแบบจะขอดูเครื่องก่อนแล้วไปขอดูที่ร้านคุณก็ได้ซื้อเครื่องรุ่นปี 2010 อ่ะ เขาจะเอาเครื่องรุ่นเก่าๆให้คุณเนี่ยเพื่อที่ระบายของออกแต่ว่าถ้าคุณซื้อกับเราเนี่ยคุณก็ได้เครื่องในรุ่นผลิตในปีนี้ไง แล้วเครื่องจักรบางชนิดเนี่ยเอาไปตั้งทิ้งไว้เนี่ยมันก็ตกรุ่นไง ตกรุ่นแล้วมันก็น้ำยาแห้งไงบางรุ่นก็มีคอมเพรสเซอร์อันนี้เครื่องหั่นผัก5แบบ ของผมจะเป็นดีลใหม่ๆคุณมั่นใจเลยว่าได้ของสดแล้วก็ใหม่ ประกอบกันใหม่ๆนะ แล้วก็ใช้ไป 4-5 ปีฮะแล้วก็พอมันจะพังคุณก็ไปขายเป็นมือสองไม่ขาดทุน เนี่ยฮะวิธีการลดต้นทุนที่ถูกต้องลดแรงงานคนก่อน นะลดแรงงานคนลดราคาเครื่องจักรลดต้นทุนการผลิต และเอาไปตั้งขายคุณถึงจะมีกำไรแต่ถ้าคุณซื้อเครื่องตัวเนี้ย 70,000 เนี่ยคุณ 80,000 เนี่ยคุณจะมีกำไรอะไรกี่ปีจะคุ้มทุน คุณติดต่อเรานะแล้วก็เดี๋ยวเราเอาให้เครื่องเนี่ย 30,000 เอาไปเลย ยกขึ้นรถไปบ้านเลยประกอบใหม่กิฟเลยอันนี้เอาไป 9,500 เอาไป ผมโยนราคาให้แบบนี้ผมจะไม่แบบ ใส่หน้าเว็บแล้วแบบโอ้ราคาเท่านั้นเท่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไม่ต้องผมมันของจริงไง15 ปีแล้วไง ราคาที่ผมให้คือถูกมาตั้งแต่ปี 2000 นะไม่ได้เพิ่งมาถูก อย่างตัวนี้เอา 29,500 เอาไหมเอาไหม 29,500 เอาไปเลยยกขึ้นรถเลย เนี่ยแบบนี้เราดีลแบบนี้เอาประกอบใหม่นะมาดูเหรอมาดูเหรอมาดูก็ดูคลิปเก่าผมไปแล้วกันตั้งแต่ปี2000เราขายแบบนี้เอาจะเอาไหมถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวไปดูที่อื่นเขามีตั้งให้เลยนะแต่ 50,000 อย่างเงี้ยเอาป่ะถ้าไม่เอาก็เอาที่อื่นอย่างโรงงานนี้ก็ไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องเครื่องไอติม เวลาคุณจะพึ่งพา คนที่เอาเครื่องจักรให้คุณอ่ะ คุณก็ต้องพึ่งพาไอ้คนที่มันมีประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า 15-16 ปีอ่ะแล้วยิ่งถ้าคุณไปสั่งเองนี่ไปสั่งอาลีบาบาคือน็อกเอาท์อะน็อกเอา